ชีวิตป่า ตอน ตัวอันตรายในน้ำ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเรื่องเล่าของคนเดินป่า ในหน้าแล้ง น้ำในลำห้วยทุกสายจะแห้งลง การเดินป่าหน้าแล้ง จะต้องอาศัยน้ำจากลำห้วยในป่า และแทบจะทุกลำห้วย ทางป่าบ้านผมจะมีปลิงอยู่ชนิดหนึ่ง เรียกกันว่า ตักแต้ แตกแต้ ลักษณะตัวจะคล้ายทากมาก ลำตัวค่อนข้างแบน หลังจะมีลายเขียวๆ ตอนอยู่ในน้ำจะมองเห็นได้ยาก เพราะสีสันมันกลมกลืนกับสิ่งต่างๆในลำห้วยมาก ที่เคยพบเห็นมันก็เข้าไปอยู่ในจมูกหมา หรือวัวควายที่กินน้ำในลำห้วยไปแล้ว ในหมู่บ้าน ตักแต้เคยเข้าตาคนก็หลายครั้ง เคยเข้าตาเด็กที่เล่นน้ำในลำห้วยครั้งหนึ่ง และเข้าตาผู้ใหญ่ที่ไปหาล้วงปลาในลำห้วยสองครั้ง ต้องใช้แหนบคีบออก ซึ่งคีบได้ยากมาก สำหรับที่มันเข้าจมูกสัตว์เลี้ยง เช่น วัวควาย ที่เลี้ยงปล่อยในป่า และหมาพราน ถ้าเห็นว่ามีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาที่รูจมูกสัตว์เลี้ยง แสดงว่าตัวตักแต้ได้เข้าไปอาศัยกินเลือดอยู่ในโพรงจมูกแล้ว เอาไฟส่องดูจะเห็นมันเคลื่อนตัวอยู่ในรูจมูกน่าสยองมาก มันจะกินอยู่ในนั้น จนหมาและวัวควายผอม เพราะเสียเลือดอยู่ตลอดเวลา วิธีเอาตัวตักแต้ออกจากจมูกสัตว์ก็มีหลายวิธี ทางบ้านผมจะมีหินเขียว เป็นสารเคมีชื่อฝรั่ง ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เรียกกันว่าหินเขียว บ้านไหนที่เลี้ยงวัวควายปล่อยป่า จะต้องมีไว้เพื่อการนี้ เวลาเห็นว่ามีตัวตักแต้อยู่ในจมูกสัตว์เลี้ยง ก็จะใช้หินเขียวฝนกับน้ำ แล้วเอาไปหยอดที่รูจมูกสัตว์เลี้ยง ตัวตักแต้จะตาย และจะหลุดออกมาด้วยการจามของสัตว์ที่เข้าวัวควาย พอมันหลุดออกมาตัวขนาดปลายนิ้วมือ เห็นแล้วสยองมาก สำหรับเวลามันเข้าจมูกหมา เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆ หมาจะจามอยู่เรื่อยๆ ผอมลง มีเลือดไหลซึมออกมาจากรูจมูกตลอดเวลา บางครั้งกว่าเราจะเห็นก็หลายวันแล้ว หมานี่ถึงกับผอม ถ้าไม่มีหินเขียวก็จะใช้วิธีล่อตัวตั๊กแต้ออกมา โดยมัดหมาไว้สักครึ่งวัน โดยไม่ให้กินน้ำ พอกลางวันอากาศร้อนๆก็จะเอาน้ำใส่ขัน เอาไปล่อที่จมูกหมา จับปากหมาไว้ดีๆ เอามือดีดน้ำในขันให้มีเสียง พอหมาหิวน้ำ ตักแต้มันก็ต้องการน้ำมาหล่อเลี้ยงตัวมันเหมือนกัน พอเราจับหมาไม่ให้กินน้ำ ตัวตักแต้จะยืดตัวออกมาหาน้ำในขัน เราก็ถือกรรไกรรอไว้ ที่หน้ารูจมูกหมา พอตักแต้ยืดตัวผ่านกรรไกร เราก็ตัดเลย พอตัวมันขาด เราก็ปล่อยหมา หมาจะจามอย่างหนัก เพราะส่วนที่เหลือของตัวตักแต้จะดิ้นอยู่ในโพรงจมูกหมา แล้วไม่นานก็จะหลุดออกมา อันตรายจากน้ำในลำห้วยอย่างหนึ่ง ก็คือตัวตักแต้นี่แหละ ในการเดินป่าหน้าแล้งทางบ้านผม วิธีหลีกเลี่ยงของทางบ้านผม และเป็นข้อห้ามด้วย คือจะไม่จมปากลงในน้ำ ในลำห้วย เวลากินน้ำ ไม่ใช้มือกวักน้ำขึ้นมากิน จะกินน้ำในลำห้วย จะต้องใช้ใบไม้ใบตอง ทำเป็นกรวยตึก ทำเป็นกรวยตักดื่ม หรือใช้กระบอกตักดื่ม ความร้อนในร่างกายอาจเป็นตัวกระตุ้นให้ตักแต้ตื่นตัวออกมาหาเรา ถ้าเราใช้มือหรือใช้ปากจุ่มน้ำดื่ม และอีกอย่างหนึ่ง ทางบ้านผม ก่อนจะตักน้ำ จะเอามีดแช่ลงในน้ำ ก่อนจะตักน้ำในลำห้วยขึ้นมาดื่มครับ ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอน ตัวอันตรายในน้ำ ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ